ละเอียดแล้วก็นี่
ถ้าทำถ้าทำอะไรก็ไม่
มันจะเกิดให้ความเหนียว
ถ้าทำแบบโรงงานก็ไม่ไม่เชิงท่องเที่ยวเลยฮะ อันนี้เราทำในเชิงท่องเที่ยว
ไม่ตีกัน ไม่ตีกันไม่
ทำ
มือใช่
ไม่ตีเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ใช่
เล่นไปเลยไม่เล่น
อันนั้นเขาจะส่งไปพวกบริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ครับ
มาเป็น dealer อะไรเงี้ยแต่ของหนูหนูจะทำส่งแบบ
นะ แฟนตาค่ะ
ในชุมชนเรา
ในชุมชนแล้วก็ตามตลาดทั่วไปค่ะวันนี้ก็เอาไป
แล้วก็ต่างจังหวัด
อันนี้แป้งมัน
ส่งก็คือ ที่พะเนียดทองช้างอยุธยาก็คือจะสั่งกันประจำ
แป้งมันสำปะหลัง เรามาบดให้ละเอียด
พอพอทำธูปเสร็จลงเรือก็เอาไปไหว้พระ
กากแป้งมัน
ใช่ค่ะ
มันเป็นมันเป็น
มันจะเหนียว
มันเป็นร้อยเรียงมันเป็นความผูกพัน
ใช่ค่ะ
ครับ
และอันนี้ขี้เลื่อย
ร่องเรือไหว้พระอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแวะไหว้พระก็จะเอาธูปที่เราทำเสร็จอย่างเงี้ยค่ะไปแวะ
ฮะ
ไม้
ไหว้พระ
ลงเลื่อยลงเลื่อยอ่ะจ้ะ และอันนี้ อันนี้กอ
ว่าจะ
กอจะเป็นเปลือกบง
จะไป
คุณโอลองได้นะครับ
เปลือกบงลองนั่นน้ำ
ได้ค่ะได้ค่ะ เนี่ย
เหมือนกาว
เสาจะมาผสมน้ำ
<laughs>
น้ำรู้สึกทน
ถนัดซ้ายหรือขวา
มันเละตามน้ำ
อ่า
อย่างเงี้ยเด็กๆชอบไปละ
เอาไว้นี้ก่อนใช่จ้ะแล้วก็
เนี่ยเนี่ยไม่อันตราย
ไปกลาง
ไม่ได้หรอก
ทำเป็นอะไรจ๊ะ
เงียบแล้ว
เฟิร์น
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรเอ่ยมาบอกพี่ฟ้าแล้วครับอันนี้เป็นอะไร
ทำเป็นอะไรคะ
อันนี้กาก
อันนี้อะไร
ได้
กาแฟแต่เราต้องถ้าเราจะ
แล้วค่ะ
ลูกชิ้นเหรอ
มาทำเนี้ยเราต้องบดให้ละเอียดใช่
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ก็
แล้วก็มี
หลากสี
ก็ได้อยู่นะคะ
ตะไคร้หอมแล้วก็มีใบเตยจ้ะ
ใช่ใช่ แต่แต่ถ้าจริงๆอะเวลาเนี่ย
ทำแบนๆครับทำเป็นแบน
ที่เขาเนี้ยหนึ่งสองสามที่ปล่อย ใช่ค่ะ
อ่ะ เก่งยัง โหเรื่องนี้
ๆปึ๊บ
ยอม ยอมไม่ทำเดี๋ยวกุ้งทำเป็นอะไรคะ
วันหนึ่งก็จะทำได้แค่ห้าสิบกิโลเต็มที่ก็ร้อยโลค่ะก็คือมากมากมากสุดของพวกเราแล้วก็คือเหมือนว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่อย่างเงี้ยค่ะประมาณ
ทำอะไรคะฮะ ค่ะ นี่ไงให้คุณป้าสอนเดี๋ยวดอกกุหลาบ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้านี่ก็คือต้องให้เสร็จทุกอย่างแล้วถ้าเกิดสองมัดนี่ก็เสร็จประมาณสามโมงเย็นสี่โมงเย็นนี่ก็คือคอล้าแล้วอีก
อ่า
อ๋อได้ได้
วันหนึ่งก็ต้องเหมือนว่าต้องหยุดแล้ว ใช่ค่ะแต่ถ้าเต็มที่จริงๆก็มัดเดียวเนี่ยกำลังดีค่ะห้าสิบกิโลวันละห้าสิบห้าสิบแต่คือให้มันได้ทุกวัน
เอาสีอะไรอีกครับ สีแดง
เยอะค่ะ ก็เหมือนว่าทำทำทุกวันแล้วเราก็ส่งอยู่หลายที่อย่างเงี้ยค่ะ
สอง
แต่ถ้าที่ทำเลยมันจะเยอะอะค่ะฝุ่นฝุ่นจะยิ่งเยอะกว่านี้อีก
เนี่ยพี่ดูคนที่ทำเนี่ย ฝุ่นเขาจะเต็มตัว
ได้กุหลาบมาหนึ่งดอกเห็นป่ะ
วันนั้น มันมันสาวเวียดนามไหม
ใช่ค่ะ
เวียดนามมาทำมาทำออกสื่อ
L L L
สาวเวียดนาม
อันนั้นจะเป็นช่างภาพอะค่ะเป็นถ่ายภาพมืออาชีพเขาจะมาประมาณ
ถ้าเขาไม่ได้สักอย่างเลยเมื่อกี้ถ้าเขาบอกว่าเขาจะทำกี่อย่าง คนยังไงอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดท่าน ค่ะแล้วเดี๋ยววันวันที่เจ็ดเจ็ดนี้ก็จะมากันอีกนะคะก็เป็นถ่ายเหมือนถ่ายโปรโมท
เขาได้อย่างนี้กว่า
ถ่าย
แต่แบบนี้แล้วก็จุดก็หอมเหมือนกันใช่ไหม
หอมหอมอันนี้คือธูปหอมนะครับนี่กำยาน
อันนี้วัสดุอุปกรณ์เหมือนกันหมด
ค่ะ เหมือนกันค่ะ อันนู้นกันนี้แต่ว่าอันนี้เรามาดัดแปลงใช้น้ำตะไคร้หอมใช้น้ำใบเตยจ้ะ
ปีเกินห้าอันแล้ว
แล้วก็กากกาแฟแล้วก็เปลือกส้ม
ดาวตกไม่ได้ ดาวตกมันจะตกยังไงอ่ะ อ่ะดาวตกตรงไหนอ่ะ
อันนี้จะเน้นเป็นสมุนไพรไป
อ๋อดาวหางเหรอ
อันนี้สามารถ
โอเคพอจบ
เก็บได้
นี่เสร็จแล้ว
ต้องตากแดดก่อน
ให้เลยแม่ทำแม่ทำให้คนละดอกให้หน่อย ทำไมน้องๆคนละดอก
เอาสีลายลูกเอาสีลาย
เขาไม่ดาวหาง
คือใคร นี่อะไรจ๊ะน้องเพลิน ลูกชิ้นหลากสี
ไอ้ของน้องอ่ะของน้องจะไปเอาข้างบน
ลูก ลูกลูกลูกชิ้นอะไรครับลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเป็ด
ไม่ได้
อาชู
โชว์หน่อยแล้วเพลิน
อัน อันนี้มันจะแฉะ
เพลินโชว์นี่กล้องกล้องนี่กล้องนี่
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้มเยอะยิ้มเยอะยิ้มนี
หนู แล้วหนูไปเอาบนนู้นมีส่วน
่ เขาเรียกว่า
ข้างบนมันแห้งลูกหนูที่ถือไปได้
ลูกชิ้นสี อ่า
ผมผมรู้แล้วเมื่อกี้น้องเขาแกล้งรู้ไหมเขาอยากเปลี่ยนชุด ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ เอออยากเปลี่ยน